ต้องเร็วใส่บอกแค่นี้เลยว่าต้องเร็ว เพราะว่าอันนี้เป็น packaging ใหม่ล่าสุดจากมาดามฟินนะคะ ในรุ่นคลาสสิก ตัวนี้นะคะสามารถเอาไปให้เป็นของขวัญได้เลย ใครกำลังหาของขวัญจับฉลากอยู่ แม่แม่รีบกดได้เลยค่ะ สาวขี้อ้อนอ่อนหวานน่ารักนะคะ Fin in Love ได้เลย เซ็กซี่มีเสน่ห์เย้ายวนน่าค้นหา Fin in Black ค่ะ คุณหนู แอบแซบนี่สีม่วงค่ะ อันนี้คุณหนูแอบซ่า สาวนักกิจกรรม เหงื่อออกเยอะเหงื่อออกง่ายทำงาน outdoor นะคะ แนะนำสีส้มเอาสีเขียวสำหรับทรายดมกี่ครั้งก็รู้สึกว่าหอม ใครดมว่าชอบคือชอบเลย ใครไม่ชอบคือแพ้ไปเลย 1 เซตนะคะ 1 ขวด แล้วก็โลชั่นอีก 1 หลอด ใครที่อยากได้กลิ่นไหนสีไหนนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลย 690 บาท สีแดงอ่ะวันนี้ช่างทำผม
ช่างทำผม
นางได้ผู้ชายจากการฉีดกลิ่นนี้วันที่แบบก่อนวันที่ใบเตยจะแต่งงาน
ในวันที่ ของใบเตย
เขาจะมีงานปาร์ตี้ แล้วคนนี้ไปทำผมใบเตยแล้วมาดามฟินอะ
ใช่แล้วเรา เอาน้ำหอมไป
วางอยู่ในงาน นางก็หยิบมาฉีด ฉีดเสร็จปุ๊บวันนั้นนางลากช่างกล้องกลับบ้าน
เขาบอกได้ช่างกล้องมา ลากช่างกลับบ้าน
ได้บอกแล้วว่าอันเนี้ยคือ the best นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลอง